โอ้โห โหแกยังจะไหวอีกเหรอเนี่ย
เบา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  ดาบคณะนี้ไม่เหมือนคณะอื่น
พี่มังคยอ พี่มังคยอสู้ๆนะ
อะไร เฮ้ยไปไหนคนมาเฮ้ย เอาออกมาออกมาออกมา นกพินลักออกมานกพินลัก
พี่มังคยอ
ตู้แล้วตู้แล้วเอาบ้าง
โอ้โหแกก็สู้ไปเถอะอย่าเผยความแก่ให้ใครเขาเห็นสิ สู้แล้วถ้ายังไม่แก่สู้เลย เห็นไหม
ปากเองไม่ถึงไม่ค่อยหยิบกางเกงมาเล่น
เบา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 
ต้องขอยัง
ที่มาวันนี้มีผมกระเด่นชัยอายุน้อยที่สุด
อายุน้อยหรือว่าอายุที่เหลือน้อย
2 คน 120 ป่ะมั้ง แหมพระเอกหนุ่มๆเหมือนกันเลยวะ
พวกเรา เป็นศิษย์ ร่วมครู
หล่อจุงเบย
ได้ร่วมหมู่ อยู่ในสำนัก เราเตรียมซ้อม กันพร้อมพลัก เราต่างสมัคร สมาน ทั้งเพลงดาบเพลงทวน อาวุธ ทั้งมวลเรียนให้หมด ทั่วโลกา จะปรากฏ แค่เกียรติยศ ไพศาล
ฉากนี้มึงกั้นเพียงฟ้าอย่าให้โผล่มาใช่นะ
โอเครับรองไม่ให้ออกแน่
อย่าให้ออกมานะ
พ่อเมื่อกี้ออกมาปุ๊บจะสามคนยังยืนเป็นหมาหงอยอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยมันมาแล้วจับมันมาแล้ว มันมาแล้ว
กลับบ้านวันนี้ก็เตรียมหากระป๋องใบใหญ่ๆไว้นะ
ทำไมพี่
เขาจะเก็บพวกเราแล้ว
นี่ทางนี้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  อะไรวะตาไม่ดีซะแล้ว
จะตั้งสัตว์ ปฏิญาณ ด้วยเจตนา หน่วงหนัก
ขอเชิญนะครับท่านให้รางวัลขอเชิญนะครับ
ขอมอบให้แด่ เพื่อนรัก
อยู่ใกล้ๆพระเอก
จะรวมสมัคร สมาน
ครับ ไม่ต้องใช้ แม็กหรอกมีกระเป๋ามา
ขอบคุณพี่เดช
รุ่นนี้แม็กแล้วแกะเนื้อหลุดเลย
ทำเป็นโดเรมอน
ครับ
โชคดีครับโชคดีนะครับ
ครับ
เชิญนะครับบรรดาแฟนคลับนะครับเชิญนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปลิเกก็อยู่บ้านกันแล้วไม่มีงานกันแล้วนะครับ
ผิวพรรณเป็นปังน้ำมันปอ ผิวพรรณเป็นปลัง น้ำมันปอ ออกลูกคนโค แข็งแกร่ง เมื่อถึงจุดพีค รู้จักพลิกแพลงผมชอบเขาแข็งเขาขัน รักพวกพ้อง น้องพี่
เอา
รัก
มันเอา
สามัคคี อุ้มคุณ เพื่อนร่วมสำนักรู้จักเกื้อหนุน ร่วมเป็นทุน ทุกท่าน อันคำว่า กัลยาณมิตร เราต้อง ไม่ผิดใจกัน
ก็จะมาล้นหัวเลย
ลิเกสมัยนี้แม่ค้าพวงมาลัยลำบากแล้ว
ขอ
ทำไม
ครูมาแล้วเว้ย
มะทุสอน
ครูมาแล้วเว้ย ครูนะไม่ใช่ปู่นะครูนี่ครูผมนะครับ
เมื่อกี้ครูก็หงอยเหมือนกันครับ
เอ้าเห็นในเคียงฟ้าร้องแล้วอยากเลิกเลยเนี่ย
อาจารย์ครูครับสมัย20
ฮะ
ปีเรามาเล่นอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่
เกียงฟ้ายังไม่เกิดใช่ไหมเสียดายพวกที่ดูรุ่นนั้นตายหมดแล้ว
ใช่
เขาถามหาเกลี้ยงเลย
ขอเอ่ยมะทุสอนกลอนสดสด อยู่ในบท ของกวี มอบให้ท่าน คืนนี้ โปรดฟังว่าจริงหน่อยท่าน กราบท่านแม่ที่เคารพ วันนี้ มาพบเด่นชัย แต่ความจริง น่ะไม่สบาย ทนฟังกันไป เถิดท่าน
ครูป่วย
ขอให้ท่านแม่ จงบรรลุ ขอให้อายุ ยืนนาน ไม่สบายเป็นหวัด มาพากมาไอเลยนะครับหลายวันแล้ว ก็
ผมเป็นคนรวย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนจน
เอาขยันเลย
ผมนั้นมีเมีย8 คน
โอ้โห
ทุกคนนั้นสวยเลิศล้ำ
ขอบคุณพ่อครับรับรางวัลเลย
เครื่องบินเจ็ต
ขอบคุณครับลูก
ผมก็มี
เฮ้ย เจ๊
แถมยังขี่เลิศลอย
เอ๊ะ
ทองแท่งผมก็มี กันไม่ใช่น้อยทุกคนยังพลอยด่าซ้ำจะบอกทุกคน
ขอบคุณชมรมคน
กันให้รู้ผมคือหลวงปู่เนรคำ
กูเลิกแล้วกูเลิกแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูจะร้องแล้วมันเอาไปร้องก่อนไม่ทัน